สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก ไอ ที มีประโยชน์ทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆทุกคนมาขอหน้าสมุดบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ผ่านแอป SCB easy นะครับ หลังจากที่ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับได้มีการอัปเดตแอปให้เป็นเวอร์ชันใหม่ ได้มีเมนูบริการขึ้นมาเพิ่มเติมนะครับ เรียกว่าขอหน้าสมุดบัญชีนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับธนาคารไทยพาณิชย์นะครับไม่มีบริการนี้นะครับ แต่ตอนนี้นะครับธนาคารได้เปิดให้บริการขอหน้าสมุดบัญชีได้แล้วนะครับ โดยนะครับทำผ่านแอป SCB easy นะครับ ขั้นตอนจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในคลิปนี้ไปพร้อมๆกันนะครับ ให้เรานะครับเข้าแอป SCB easy แล้วกดตรงที่หน้ารวมบัญชีตรงนี้นะครับ แล้วก็เข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยนะครับ เลือกบัญชีที่ต้องการจะขอ กดตรงที่บริการนะครับ จากนั้นนะครับจะมีป๊อปอัพนะครับเด้งขึ้นมา ให้เราเลือกขอหน้าสมุดบัญชีนะครับ หลังจากนั้นหน้าสมุดบัญชีก็จะปรากฏขึ้นมานะครับ สามารถกดบันทึกเอาไว้ในเครื่องได้นะครับ เลือกบันทึกเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ หรือว่าเลือกบันทึกเป็นไฟล์รูปภาพก็ได้นะครับ เราขอแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ กดบันทึกเป็นไฟล์รูปภาพจะดีกว่านะครับ เพราะมันสามารถเปิดดูง่ายๆนะครับ ก็เสร็จขั้นตอนในการขอหน้าสมุดบัญชี SCB easy ธนาคารไทยพาณิชย์ง่ายๆนะครับ ไม่ต้องไปธนาคารนะครับ หากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ พิมพ์คำว่ามีประโยชน์ด้วยนะครับ และกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆ จาก ไอ ที มีประโยชน์ สวัสดีครับ